สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาในรูปแบบใหม่นะครับ <laughs> รูปแบบเดิมชัดๆก็เป็น Majin Vegeta นะครับกับซูเปอร์เซียสองโกคูนะครับก็คือคู่อริที่เคยตีกันในสมัยหนุ่มๆนะ โอเคเราเจอคู่ต่อสู้แล้วเป็นฟิวชั่นนะครับโอเคโดยเกมนี้เนี่ยเราทำทีมสีเหมือนเดิมนะครับก็เป็นน้ำเงินกับม่วงนะครับเพื่อจะให้เล่นสองตัวนี้ได้มีประสิทธิภาพนะโอเคครับเจอเป็นเคฟล่านะเราเลือกดักสีถูกกดการ์ดเขียวก่อนเพิ่มเลือดสไตล์นะครับโอ้โหชนยังไงดีฮึบโอเคเก้าสามแปดโอเคแพ้ทางเขาไปหนึ่งจังหวะครับโดนเคฟล่าเตะออกมาไซส์มาโอเคเราสีม่วงนะแต่ว่าเขายิ่งสไตล์เขาก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะโอเคสลับเบจิต้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราแปลงร่างฟื้นเลือดคืนมาได้อยู่นะหมดการ์ดยังโอ้โหหมดหมดยากหมดเย็นนะเอ้ยครึ่งหลอดแล้วโอเคหมดแล้วอะจิ๊บมาหยอกๆอะจิ๊บหลบสวยครับสไตล์ไปทำการแปลงร่างครับโอ้ยปวดสมองพาราสองเม็ดก็เอาไม่อยู่กลายเป็น Majin Vegeta ไปแล้วบัสอาร์ตโอเคการ์ดฟ้าไปเลยครับหมัดรัวไงนัวไปซะปัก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 ทุกสารทิศนี่ไงชกไปที่หน้าครับสลับโกคูสีม่วงมาหลบสวยบัสอาร์ตไปโอเคเขาเป็นตัว cover ทั้งสองตัวนะโอเคเปลี่ยนโกคูแปลงร่างดีกว่าฮึบเขาไม่ยอมเปลี่ยนตัวนะโอเคยังไงลังเลผมก็สลับการ์ดไปเหมือนกันเขาก็ลังเล <laughs> ไลซิ่งรัดไปเลยครับโอเคโอเคแล้วจะเลือกนานเหลือเกินนะ <laughs> เตะครับเตะอีกเรียบร้อยเรากำจัดศัตรูตัวฉกาจไปได้แล้วนะเพราะว่าเรามีสีน้ำเงินสองตัวไงอู้บักไคโรเจ้าโง่นี่ไปกินซะนี่ไงล่ะตายครับเหลือสองตัวสองมหาอำนาจที่เพิ่งทำคลิปไปวันนี้เรามาฟาดฟัดกันแล้วอึ๊บไหนกระแทกก่อนเหรอหลบเบจิต้าเรามีการ์ดเขียวครับระเบิดม่านพลังตามสไตล์ไปครับนี่ไงกดเมนาบิเลยละกันนี่ครับสไตล์ต่อเนื่องจนหมดมือครับแรงนั่นเนี่ยสองดาวอะไรกันนี่สุดๆไปเลยว่ะคือได้หนึ่งใบนะพอดีโอเคน่าจะแรงอยู่ชาร์จเล็กน้อยแล้วกดการ์ดฟ้าไปครับนัวหมัดเข้าไปปัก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 นี่ไงซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาต่อยปึ๊บเอ้าเรียบร้อยไอ้เจ้าโง่เอาดิไปกินซะอีตูมโอเคโอเคจีครับ
勝ちだ。諦めろ。
โอเคเราเจอเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะครับแล้วก็นักกล้ามหนึ่งตัวนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงแมลงสาบอีกหนึ่งตัวนะโอเคเราก็ใช้ปาร์ตี้เดิมนะ โอเคเราดักเขาได้หรือยังไงดีบัสอาร์ตไปเขาน่าจะบัสอาร์ตทั้งสี่ใบในมือครับ นี่ไงชนหมด อ่านขาดเหมือนเรียนมากระดึบโอเคเปลี่ยนอุ้ยโดนดักได้ โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วหลบสวย บัสอาร์ตไปครับ เปลี่ยนโกคูสไตล์ อืม โยกรอเล็กน้อยอุ้ยพุ่งเข้ามากระดึบอีกโอ้ไม่กระดึบด้วย แย่แล้ว งึบ งึบโอเค <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่โอ้แล้วแพ้อยู่ดี โอ้โหแล้วโดนนางสิบแปดต่อ combo ครับ ในบรรดาเซนไคเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ผมว่าแรงที่สุดแล้วแหละ แม่งใส่เผ่าพันธุ์ไหนก็แรงสุดๆไปเลยนะเอ้ยเปลี่ยนตัวครับ โบ ไหลกระแทก แปลงร่างปวดสมองสองมือฮึบ เขามีสัญลักษณ์จู่โจมมาเราหลบสวยสไตล์ไปครับโบบาโบบะอุ้ยเรามีการ์ดฟ้าด้วยนะ โอ้โหรีบเปลี่ยนจังวะเอ้าเขาใช้ พาเพื่อนหนีไปแล้วนะอายายายาเกือบ กดเมนาบิเฮ้ยไม่กระดึ๊บว่ะ โอ้โหแล้วเขาต่อการ์ดมาเลยครับแม่เจ้า อ้าวไลซิ่งรัดดูท่าไลซิ่งรัดซะก่อนผมนี่ไม่อยากจะเดาการ์ดถูกเลยทีเดียว เอ่อการ์ดฟ้าครับเหมือนยังไม่ใช้นะ นี่ไงเอ้ยใช้ไปแล้วใบหนึ่งนี่หว่า แย่ละ เรียบร้อย สาวสาว อือสามประสานเกิร์ลกรุ๊ป กับสามหนุ่มของเราเออก็ไม่ตายไม่ตายต้องเปลี่ยนนี้แล้วต้องเปลี่ยนนี้แล้วไล่กระแทกไปก่อนกดการ์ดเขียวเพิ่มเลือดปึ๊บ โอ้เขาไม่โจมตีมาต่อนะ นี่แล้วโอเคเปลี่ยนโกคูบัสอาร์ไปเลย แปลงร่างครับอย่า ไลซิ่งรัดเลยดีไหมนะ โอเคไปเลยนะตอนแรกว่าจะเก็บไว้ใช้กับ Android ยี่สิบเอ็ด เขียวนะแต่ว่า ผมว่าน่าจะไหวอยู่มั้ง เลือกการ์ดฟ้าด้วยแม่งเอ้ย โอเคเสียวอยู่ <laughs> นี่นัวหมัดชกผู้หญิงก็ไม่กลัวไงไม่เว้นด้วยปาพลังใส่ไปเลยครับ ตายครับลาก่อนสาวแว่น ไม่น่าเลย ไปจ๊บ เจาะเจาะเจาะโดนต่อมา ลากถอยครับหลบสวย กระตือเปลี่ยนเมนแล้วก็ เออหลบสวยก็เลย <laughs> สไตล์ไป สไตล์อีก อืม โอเคหลังจากที่ต่อการ์ดได้สักพักก็เริ่มรู้สึกว่าเราพลาดนะครับเพราะว่า เราควรจะเก็บไลซิ่งรัดไว้ใส่ยี่สิบเอ็ดหรือว่าสิบแปดนะไม่น่าใส่ยี่สิบเอ็ดสีฟ้าเลยนะครับโอเคหลบสวยอยู่ เล่นยากนะเพราะมันเป็นตัวแก้ทางเราสองสีเลยไงเออหน่วงหน่วงเอาเราเปลี่ยน Android สิบแปดครับ ในขณะนั้นเองชาร์จอีกรอบนึงสไตล์ไป อืม ยึกรอเปลี่ยนโกคูโอ้ไม่ได้ครับเขา tap shot มา อะจึ๊ อ้าวหลบกดเลยละกัน auto ไง auto counter อือครึ่งหลอดพอดี เอ้ยกดการ์ดเขียวเหรอ แย่แล้วเขาหลบได้เอาไม่หลบ นี่ไง บัสอาร์ตโอเค ชาร์จสเต็ป โอ้โห เปลี่ยนมาเร็วจริงๆฮึบ ไหลกระแทก อหลบสวย โอ้โห เขากดโอ้มีรีเลือดด้วยเหรอวะ กดการ์ดเขียวไป นี่ไงจังหวะนี้แหละพลังขึ้นเต่าสถานฟ้า บัสอาร์ตเอ้ยสวยสวย โอ้ยขี้ไม่พอ อะดึบเฮ้ยมีการ์ดไฟแล้วนี่ไงจบไปซะเหลือตัวเดียวโอเค อึ๊บหลบสวยน่าจะชนะแล้วครับโอเคตายโถ่เอ้ย อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อึ๊บ โอ้โหมีการ์ดเขียวเรียบร้อยจังหวะนี้โดนครับ เออ โอเค เราจะเปลี่ยนโงกุลนะให้โงกุลตายดีกว่านะเอาคอนเทนต์ไง ตายตัวไหนช่างมันเปลี่ยนครับ <laughs> โอเคเบจิต้าต้องอยู่รอดเพื่อคลิป เออเตะแขนหักไปแล้ว เอาแล้วโอ้โหโดนล็อกสไตล์เต็มมือเลย เออหลบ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  โอ้ <laughs> ตายครับลาก่อน เพื่อคอนเทนต์ที่ดีไง ต่อยครับบัสอาร์ต อือโอ้โหเดี๋ยวเหมือนจะมีการแก้มือเกิดขึ้น โอ้แต่ว่าสไตล์มันยังล็อกอยู่ฮัลโหล เจ๊ อย่านะบัสอาร์ต ต่อยอึ๊บโอเคหลบสไตล์โอ้โหโดนต่อยงอกมาแพ้ โอเค จี จี ครับ โอเคมาต่อกันเกมที่สามนะครับเกมเมื่อกี้นี้ก็โดนสาวๆทุบไปเละเลยนะโอเคมาสำหรับไซย่ากับก๊อตนะ โอ้เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับ อืมหลบสวยครับ นี่ไงเหมือนว่าผมลิขิตมาเจอกันนะครับเป็นตัวละคร ที่มีสีเหมือนกันทั้งสามตัวเลยทีเดียวสไตล์ไป โอเคเหมือนจะเก็บไพ่ตาลับ ยู ไอ ไว้ยังไม่เอามา cover พิเศษนะครับ บัสอาร์ตอีกหนึ่งใบครับ ชาร์จ โอเคเขาตั้งท่า ไหลกระแทกมาหลบได้การ์ดเขียว ไปก่อนลาก่อนเวียงทิ้งไปเลยล้างไม่ดีอีกแล้วครับวิ่ง หลบ หลบโอ้หลบสวยอย่างนี้ต่อก่อน โอเคพุ่งไปติดตามผลงานครับแปลงร่างครับซูเปอร์ไซย่าบัสอาร์ตโอเคเขาเลือกใช้หนึ่งใน การป้องกันที่ดีที่สุดแล้วครับเหลืออีกหนึ่งครั้งนะ แปลงร่างครับปวดสมองสองมืออีกแล้วเบ่งพลัง ท่าน Majin Vegeta ผู้นี้มาแล้วครับบัสอาร์ตชนว่ะ หลบ ไหลกระแทกบัสอาร์ตอีกทีโอ้ยหลบสวยด้วยเรียบร้อย โอเค แต่ว่าเหมือนจะต่อยไม่เข้าโอเกมหน่วง อืมต่อยมาเลยเพื่อน โอเคโดนนัวสไตล์รัวๆครับแล้วการ์ดฟ้ามาครับสลับโกคูสีม่วง คือเกมนี้กูเอามาทำไมเนี่ยเหมือนเอามาเป็นกระสอบทรายเฉยนะ <laughs> ยังไม่มีบทบาทอะไรมากนะ สไตล์แคนเซิล ไหลกระแทกอีก กระดึบนั่นแหละกูรอเวลานี้อยู่แล้วครับ พลังขึ้นเตา อย่าอือครึ่งหลอด สไตล์แคนเซิลอีกหนึ่งทีไหลกระแทกเอ้าโดนบัสอาร์สวนโอ้โดนยาวๆครับ ปัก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 อือ โอ้มีต่อ combo อย่างต่อเนื่องโอเคเราจะปล่อยเจ้าโกคูตัวนี้ตายดีไหมนะ อือ เอาเหมือนการ์ดจะหมด ก็จะหลบสวยเปลี่ยนนี่ไงผลักออกไปซะ โอเคเรายังต่อการ์ดได้อยู่สักระยะหนึ่งนะเพราะว่า ยู ไอ เพิ่งจะสลับออกไปนะครับ โอเคบัสอาร์ต อีกหนึ่งใบก็ตายแล้วไม่เปลี่ยนเหรอโอ้โหมาทันพอดีครับ หืมเธอมาได้ทันเวลาพอดีนะครับอย่างกับรู้ใจอะจึ๊บ โอ้กด main ครับ บัสอาร์ตไปเลยโอ้ย อ้าว Rising Rush เหรอ
覚悟しな。
หลบครับจากนั้นปิดบัญชีหนึ่งใบตายแน่นอน นี่ไงตายวะตายตายตายโอ้โหโคตรแรงเออชกไปที่หน้า นี่ผมยังไม่ได้ใส่ equipment ใหม่มาเลยนะ กดกัดฟ้าอึ๊บ
スーパーサイヤ人。
สไตล์ไปเลยโอเคชนครับ เออฮึบโอเค เรียบร้อย เตะมันออกไปสไตล์ต่อเนื่อง โอเคเหลือหนึ่งตัว กับโกคูสีฟ้า อาจ้าโอ้โหเรียบร้อย โอเค โดนยาวๆไหมครับ โอเคอาจจะปล่อยโกคูตายเอาคอนเทนต์นะ <laughs> คิดยังไงกับการปล่อยโกคูตายแล้วเอาคอนเทนต์วะเมื่อกี้ยิงก็แตกไปแล้วรอบนึงนะ เอามาใช้เมนนะ อ๋อมาใช้ระยะใกล้แบบนี้ หลบแล้วก็นี่ไง counter attack หัว หมด อ้าวมีการ์ดเขียวอีกแล้ว strike cancel เปลี่ยนบิจิต้า strike ต่อ โอเค พุ่งไปข้างหน้า กดการ์ดเขียวได้หนึ่งใบ strike ต่อ ตายไหมเนาะ Blast Art อ่าได้ต่อหยอกๆตายครับ จิ้ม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 อ่าโอเค จี จี ครับ
雑魚どもがくだらん戦いをしやがって。
ว้าวเราเจอเป็น Legend Limited ตัวใหม่ล่าสุดนะครับอย่างโกฮังแขนด้วนนะกับฟิวเจอร์ของเขา โอเคเราโอ้โดนดักครับโดนดักสีก่อนไงมาดิ เปลี่ยนโกคูหลบเร็วสไตล์โอ้โหโดนหลบสวย เรียบร้อยโดนต่อ combo ก่อนครับ เปลี่ยนโกฮังเราเปลี่ยนกลับครับโกคูก็อึดอยู่เหมือนกัน โอเคโกฮังสไตล์ต่อเนื่อง Blast Art มาอีกไม่เป็นไรพี่รับได้ พอรับได้นะลูกโอ้โหโดนเตะออกมา โอเคแต่เราดื้อครับไหลกระแทกเข้าไปไง อะจึ๊บเรียบร้อย นี่แน่ Blast Art อีกหนึ่งใบครับ โอเคได้เวลาแล้วแปลงร่างครั้งแรกสมัยหนุ่มๆ โอ้โหเปลี่ยนตัว โอเคไม่เป็นไรเราเก็บการ์ดเขียวไว้ใช้กับเบจิต้ามาจินดีกว่านะ เพราะว่าเราทำให้เราเล่นง่ายไม่ต้องมาดูจังหวะเขาหลบ combo ไง นี่แน่ จะเปลี่ยนโกฮังนะโอเค <laughs> ตัด combo ได้สวยครับเปลี่ยนเบจิต้า จังหวะนี้ต้องแปลงร่างแล้ว เราจะต่อ strike ก่อนนะโอเคเพิ่งเปลี่ยนนะ ปึ๊บ โอเคครับจังหวะนี้น่าจะได้ได้ Rising Rush นะ ปึ๊บ เบ่งพลังโอเคตายครับถ้าไม่เปลี่ยนตัว โอเคเขาเปลี่ยนว่ะโบโบบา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 รับโชคนี่ไงล่ะ ปึ๊บ หลบ อ่าเปลี่ยนโกคูกดเมนเหมือนกันมาดิจ่อหน้าต่อจ่อหน้าโอ้โหโดนต่อยออกมาก่อนครับต่อยกลับไม่ต่อยสุดคอมโบแล้ว ไหลกระแทก อ่าพุ่งมาสุดเรียบร้อย counter attack นี่แล้วหมดหลอดหมดหลอดลาก่อน ไหลกระแทกเอ้าไม่ได้ครับโกฮังมันฟื้นตัวไหวตัวทันว่ะ โอเค เบ่งพลังเหมือนกันโกฮังบอก สไตล์มาดิ นี่ โอ้โหไลซิงกัดเลย ปล่อยตายครับเอาคอนเทนต์ <laughs> ที่ยิงเก็บไว้เนี่ยมันน่าจะชนะได้นะ แต่ว่าเพื่อคอนเทนต์สองตัวนี้ต้องมาก่อนนะ นี่โดนเตะไปที่หัว อ้าวชนชนชนจังหวะนี้ได้กำไรครับ สลับกับหนีไปเลย <laughs> กันไว้กันเหนียวอ๋อแย่แล้วเราพุ่งไปแล้วครับ เรียบร้อย โอ้โหแรงว่ะ บัสอาร์ตอีกครับ โอ้โหการ์ดไม่หมดไม่สิ้นเฮ้ย ยังไม่หมดครับใส่มาเรื่อยๆมาแล้วเปลี่ยนโกคูโกคูจะรอดไหมเลือดเต็มหลอด กับ Legendary Finish ของเขา เออสีก็แพ้ทางโอ้ไม่ตายไม่ตายเหลือเยอะ ไปหยอกๆสไตล์ต่อเนื่องโอ้หลบได้เหรอ โอเคเขาแปลงร่าง กาจังหวะ หลบเอามีการ์ดเขียวแย่ <laughs> กดหลบไปแล้วปึ๊บ อาจี้กดอะไรซิงรัดทัน <laughs> โอเคโอ้การ์ดแม่งโคตรมีทางเลือกเยอะชิบหายการ์ดแดงล้วนครับ นี่ไง นั่นแหละโอเคได้อยู่ นัวหมัดซัดที่หน้านี่ เอานี่ไปกินซะ พลังคลื่นเต่ายังไงเล่าโอเคเหลือโกฮังตัวเดียวนะ เราอาจจะสามารถพลิกแพลงจบได้แบบหล่อๆนะครับ จะจำไม่ได้ว่าตัวไหนกดเมนไปบ้างนะบัสอาร์ตโอเคแต่มีการ์ดฟ้าละ โอเคโกคูหน้าที่ของนายนะหมดลงแล้ว แค่รับ damage แล้วตายไป โอเคจากนั้นก็เบจิต้าลงสนามกดการ์ดฟ้ารัวๆยิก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 เรียบร้อย <laughs> นี่คือหน้าที่ ปิดฉากหล่อเท่เรียบร้อย โอ้โอเค จี จี ครับนี่ก็ยังจบด้วยเบจิต้านะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย